สวัสดีค่ะ เรามาดูกันต่อกันเลยนะคะ ใน EP ที่ 2 นะคะ ในเรื่องของการบอกพิกัดด้วยระบบเส้นขอบฟ้านะคะ การที่เราจะบอกพิกัดของวัตถุบนท้องฟ้านะคะ ด้วยพิกัดที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือด้วยพิกัดเส้นขอบฟ้านี่เองนะคะ เส้นขอบฟ้าจะบอกด้วย 2 ค่านะคะ ก็คือค่ามุมทิศและมุมเงยนะ บอกด้วย 2 ค่าคือมุมทิศและมุมเงย โดยมุมทิศจะเริ่มนับจากทิศเหนือ นะคะ วนไปทางทิศตะวันออก นะคะ เริ่มนับจากทิศเหนือ ตรงนี้ 360 องศานะคะ วนไปทางทิศ ตะวันออกนะคะ ทิศตะวันออกก็จะมีมุมค่ามุมเป็น 90 นะคะ ทิศใต้ก็จะมีค่ามุมเป็น 180 ทิศตะวันตกก็จะมี 270 และทิศเหนือวนกันมาอีกครั้ง 360 นะคะ ตรงนี้คือมุมทิศนะคะ หรือค่าอาซิมุต นะคะ ต่อไป การบอกอีกอันนึงคือบอกด้วย ค่ามุมเงย ว่าเราเนี่ยต้องเงยจากเส้นขอบฟ้านะคะ นับจาก เส้นขอบฟ้าเนาะ ว่าเราต้องเงยไปเป็นมุมเท่าไหร่ ถ้าเรา อยู่สูงจากขอบฟ้า ค่ามุมเงยก็จะเป็นค่าบวก ก็จะมีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 90 องศา นะคะ ส่วนถ้าวัตถุที่อยู่ต่ำจากขอบฟ้า เราก็จะให้ค่ามุมเงยเป็นค่าลบนะคะ ก็ตั้งแต่ 0 ถึง ลบ 90 องศาเช่นกัน นะคะ คราวนี้ เราสามารถนำมาเขียนเป็นพิกัดได้โดยเราจะใช้ มุมทิศคอมมาด้วย มุมเงย นั่นเอง นะคะ นี่คือการบอกพิกัดเนาะ มุมเงยก็เป็นการบอกว่าเราต้องเงยขึ้นไปเท่าไหร่ โดยที่ถ้ามันอยู่ตรงตำแหน่งจุดเหนือศีรษะพอดีตรงนี้ แสดงว่ามุมเงยก็จะเท่ากับ 90 องศา จะบอกมุมทิศไม่ได้นะคะ เราจะบอกค่ามุมทิศไม่ได้ว่า วัตถุนั้นเนี่ยมาจากทิศไหนอยู่ตำแหน่งที่ไหนเพราะอยู่ตรงจุดเหนือศีรษะพอดี นะคะ คราวนี้เรามาดู นะคะ แล้วเราก็มาบอกพิกัด นะคะของดาวต่อไปนี้ เนาะ เริ่มจาก ดาว A นะคะ ดาว A เหนืออยู่ตรงนี้นะคะ ทิศเหนือเนาะ ตรงนี้คือทิศ ตะวันออก นะคะ ตรงนี้คือทิศตะวันออก ตรงนี้ 90 องศา ผ่านมา ดาว A ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่ามันอยู่ถึงก่อนทิศใต้ 50 องศา ซึ่งใต้ตรงนี้คือมุม 180 แสดงว่าตรงนี้คือ 130 องศา แสดงว่ามุมทิศ เราจะบอกเป็น พิกัดนะคะ มุมทิศ คอมมาด้วยมุมเงย เนาะ มุมทิศคือ 130 องศา มุมเงยข้อนี้ ตรงนี้คือเส้นขอบฟ้าสูงขึ้นไปกี่องศาคะ 70 องศา นี่คือของดาว A ต่อไปดาว B นะคะ มุมทิศของดาว B ดาว B เลยอยู่ในตำแหน่งที่เลยจากทิศใต้ไป 15 องศา ทิศใต้คือ 180 เลยไป 15 ก็คือ 195 องศา มุมเงยมีค่าเท่ากับ 60 องศา นั่นเอง นะคะ ส่วนดาว C อยู่บริเวณจุดเหนือศีรษะพอดี ดังนั้นมุมทิศ ไม่มี มุมเงยคือ 90 องศา โอเคไหมคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะเข้าใจในเรื่องของการหามุมทิศและมุมเงยของดวงดาว นะคะ แล้วเรามาเจอกันต่อใน EP ที่ 3 เลยค่ะ แล้วเจอกันค่ะ